สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม เอฟ ดี Civic นางฟ้า หนึ่ง คันนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ใครชอบสนใจนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะผ่อน ห้าพัน หกพัน ขึ้นอยู่กับเครดิตครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูนะครับ สีสีนี้สวยนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำไม่ได้แต่งอะไร สภาพสมบูรณ์เดิมๆเลยนะครับ ลองชมดูได้ ใครหาเอาไว้ใช้งานและชอบสีนี้ที่มันดูสดใสสว่างแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอน ทรงสวยไม่มีโดนหนักมาครับ ลองชมดูได้ มือเดียวป้ายแดงครับ ไว้ใจได้ พาไปเช็ค พาไปศูนย์ได้เลยนะครับ ไมล์แท้ หาช่างหาเพื่อนไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ จะได้เบาใจอุ่นใจ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สวยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็เป็นตัวปี สองพันสิบ นะครับ เป็น Minor Change มาแล้ว ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ โดยประมาณนี้ไปทดลองตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักอยู่แล้วครับ มุมเดิมซ้ายเดิมขวาเดิม กลางคานครบครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งาน ไปทดสอบตรวจสอบได้เลยนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าและสภาพเบื้องต้นนะครับ ส่วนพี่น้องที่สนใจจริงๆ เน้นให้ไปทดลองขับเจรจาตรวจสอบนะครับ ใครจะผ่อนก็ใช้เครดิตตัวเองซื้อได้เลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด VTEC นะครับ ตัวนี้สมบูรณ์สวยงามครับ สภาพเบื้องต้นที่ให้มาถือว่างามมากๆ ภายในสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะดำนะครับ เป็นภายในสีดำ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมแล้วล่ะครับ ใครสนใจเน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งานห้ามพลาดครับ เนียนๆนวลๆใช้น้อยนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย อย่างที่ผมนำเสนอนะครับ ถ้าเราจะเล่นรถมือสองแบบผ่อนที่มันจะต้องตรวจสอบเยอะก็ให้เน้นไปที่มือเดียวป้ายแดงนะครับ จะเบาใจอุ่นใจตรวจสอบได้ง่ายครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ ห้ามพลาดนะครับ นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้ หาไว้ใช้งานจะผ่อนจะสด ไปดูรถก่อนเลยครับ ตรวจสอบสภาพ อยู่ถนนกาญจนาครับ